สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้อาจจะช้านิดนึงนะพอดี เพิ่งจะตื่น ไม่ต้องตกใจเมื่อเช้าถึงไม่ได้ให้เนชาพอดีเป็นไข้ทับฤดูค่ะ เพิ่งจะลุกมาแต่งหน้าแล้วก็ใช้แอปด้วยนะคะ เพราะว่ามันมันปวดตัวไปหมด แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าพักนี้เดินทางเยอะพักผ่อนน้อยก็เลยจะร่างกายไม่ค่อยโอเค แต่วันนี้รีบแข็งใจทำแนวทางเสี่ยงโชคให้พวกคุณ คุณจะได้ลุ้นเลขกันนะคะ แล้วก็ทำแนวทางหวยรัฐบาล เดี๋ยวหวยรัฐบาลจะลงในกลุ่มนะคะ ประมาณสักเที่ยงนิดๆนะ เดี๋ยวลงให้รอชมกันอ่ะแต่ตอนนี้เรามาดูแนวทางประจำวันนี้ก่อน วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือนะคะ ย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวคุณเอง จะสองตัวสามตัวหรือผลรวมก็ได้ ลองเลือกเล่นดู วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเอง วันจันทร์ให้ซื้อเลขการทำบุญ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณไม่มากก็น้อยค่ะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเอง วันพุธ เอ้ยวันอังคารกับวันพุธย้ำนะคะ อังคารกับพุธสองวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครอง มีแฟนซื้อเลขแฟนหรือเลขคนรักได้เลย อังคารกับพุธซื้อเลขคนรักคู่ครองนะคะ ถ้าเรามีแฟนหลายคน ให้เราเลือกเอาคนที่เรารักที่สุด แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดไม่มีคู่ให้คุณรู้สึกรักและผูกพันกับใครที่สุดในเชิงชู้สาวก็ได้ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ เอาเลขเพศตรงข้ามที่คุณสนิทสนมที่สุด และเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้ค่ะ วันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขเงินในกระเป๋าสตางค์ลองหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาดูนับดูว่ามีกี่บาทซื้อเลขอันนั้นนะคะ วันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวหรือเลขยานพาหนะ ย้ำวันศุกร์ให้ซื้อเลขการเดินทางการท่องเที่ยวหรือเลขยานพาหนะ วันเสาร์ไพ่เป็นไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับเลยนะ และเป็นไพ่ที่มีความแบบโชคดี แก้วแนะนำวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ หรือเลขที่ตัวเองเคยถูก จะได้กลับมาเฮงกลับมาถูกอีกครั้งค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคทั้ง เจ็ด วันในวันนี้ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกถูกใจอยากเข้ามาในกลุ่มก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปในวันพรุ่งนี้ เอ๊ะ วันจันทร์สิ พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะคะ สวัสดีค่ะ